สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์ครูอ้อม เรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่องการคูณ วันนี้เราจะเรียนการคูณจำนวนคละค่ะ พิจารณาการหาผลคูณของเศษสองส่วนสามคูณหนึ่งเศษสามส่วนห้าจะต้องเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อน เนื่องจากหนึ่งเศษสามส่วนห้าเป็นจำนวนคละต้องเขียนในรูปเศษเกินก่อนหนึ่งเศษสามส่วนห้านำตัวส่วนคูณจำนวนนับ บวกเศษห้าคูณหนึ่งได้ห้าบวกสามเท่ากับแปดจะได้เศษเป็นแปดตัวส่วนคงเดิมคือห้าสามารถเขียนหนึ่งเศษสามส่วนห้าเป็นเศษเกินได้แปดส่วนห้าจะได้เศษสองส่วนสามคูณหนึ่งเศษสามส่วนห้าเท่ากับสองส่วนสามคูณเศษแปดส่วนห้าการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนให้นำตัวเศษมาคูณกัน ตัวส่วนคูณกันจะได้สองคูณแปด สามคูณห้า สองคูณแปดได้สิบหก สามคูณห้าได้สิบห้า เนื่องจากเป็นเศษเกินต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อน สิบหกหารสิบห้า สิบห้าอะไรได้สิบหก สิบห้า หนึ่ง สิบห้า เหลือเศษหนึ่ง เขียนเป็นเศษเกินได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบห้า ตอบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบห้า ตัวอย่างถัดไปหาผลคูณของสี่เศษหนึ่งส่วนห้าคูณเศษสี่ส่วนเจ็ด วิธีทำ สี่เศษหนึ่งส่วนห้าคูณเศษสี่ส่วนเจ็ด จะต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน สี่เศษหนึ่งส่วนห้าทำเป็นจำนวนคละ นำตัวส่วนคูณจำนวนนับ บวกเศษ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ บวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด ตัวเศษคือยี่สิบเอ็ด ตัวส่วนคงเดิมคือห้า ได้ว่ายี่สิบเอ็ดส่วนห้าคูณเศษสี่ส่วนเจ็ด การคูณเศษส่วนให้นำตัวเศษมาคูณกัน ตัวส่วนมาคูณกัน ได้ยี่สิบเอ็ดคูณสี่ส่วนห้าคูณเจ็ด ยี่สิบเอ็ดคูณสี่ได้แปดสิบสี่ ห้าคูณเจ็ดได้สามสิบห้า สามารถนำเจ็ดมาหารได้ทั้งเศษและส่วน เจ็ด ห้า ได้สามสิบห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ได้เศษสิบสองส่วนห้า เป็นเศษเกินต้องทำเป็นจำนวนคละก่อน สิบสองหารห้า ห้าอะไรได้สิบสอง ใกล้เคียงที่สุด ห้ามเกิน ห้า สอง สิบ เหลือเศษสอง เขียนเป็นเศษเกินได้ สอง เศษสองส่วนห้า คำตอบก็คือ สอง เศษสองส่วนห้า หรืออาจหาผลคูณได้ดังนี้นะคะ สี่เศษหนึ่งส่วนห้าคูณเศษสี่ส่วนเจ็ดเท่ากับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนห้าคูณเศษสี่ส่วนเจ็ด ได้ว่ายี่สิบเอ็ดคูณสี่ส่วนห้าคูณเจ็ด เจ็ด สามารถนำเจ็ดมาหารได้ทั้งเศษและส่วน เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เหลือเศษ สามคูณสี่ได้สิบสอง ส่วนคือห้าคูณหนึ่งได้ห้า เขียนเป็นเศษเกินได้เท่ากับสองเศษสองส่วนห้า ข้อสอง หาผลคูณของ สามเศษสามส่วนห้าคูณหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบหก วิธีทำ สามเศษสามส่วนห้าคูณหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบหก จะต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน วิธีการทำ สามเศษสามส่วนห้า นำตัวส่วนคูณจำนวนนับบวกเศษ สิบห้า ห้าคูณสามได้สิบห้าบวกสามเท่ากับสิบแปด ตัวส่วนคงเดิมก็คือห้า อ่ะ ได้ตัวแรกคือ สิบแปด ส่วนห้า ต่อมา หนึ่งเศษเก้าส่วนสิบหก ทำให้เป็นเศษเกิน หนึ่งเศษเก้าส่วนสิบหก นำตัวส่วนคูณจำนวนนับบวกเศษ สิบหก คูณหนึ่งได้สิบหก บวกเก้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ตัวเศษคือ ยี่สิบห้า ตัวส่วนคงเดิมคือ สิบหก ได้เศษ ยี่สิบห้า ส่วนสิบหก การคูณเศษส่วนให้นำตัวเศษคูณกัน ตัวส่วนคูณกันจะได้ สิบแปด คูณ ยี่สิบห้า ส่วนห้า คูณ สิบหก สิบแปด คูณ ยี่สิบห้า ได้ สี่ร้อยห้าสิบ ห้า คูณ สิบหก ได้ แปดสิบ อ่ะ ศูนย์ตัดศูนย์จะเหลือ สี่สิบห้า ส่วนแปด สี่สิบห้า ส่วนแปด ทำให้เป็นจำนวนคละ อ่ะ สี่สิบห้า หารแปด แปด อะไรได้ สี่สิบห้า ใกล้เคียงสุด ห้ามเกิน ก็คือ แปด ห้า สี่สิบ เหลือเศษห้า เขียนเป็นจำนวนคละได้ ห้า เศษห้า ส่วนแปด ห้า เศษห้า ส่วนแปด ตอบ ห้า เศษห้า ส่วนแปด หรืออาจหาผลคูณได้ดังนี้ สาม เศษสาม ส่วนห้า คูณหนึ่ง เศษเก้า ส่วนสิบหก ทำเป็นเศษเกินก่อนก็จะได้เศษสิบแปด ส่วนห้า คูณ ยี่สิบห้า ส่วนสิบหก อ่ะ การคูณเศษส่วนนำตัวเศษคูณกันตัวส่วนคูณกันได้ สิบแปด คูณ ยี่สิบห้า ส่วนห้า คูณ สิบห สังเกตเห็นว่า ห้า กับ ยี่สิบห้า สามารถนำห้ามาหารได้ทั้งเศษและส่วน ห้า หารห้า ได้หนึ่ง ยี่สิบห้า หารห้า ได้ห้า สังเกตได้ว่า สิบหก กับ สิบแปด สามารถนำสองมาหารได้ สิบหก หารสอง เหลือแปด สิบแปด หารสอง ได้เก้า จะได้ตัวเศษก็คือ เก้า คูณห้า ได้สี่สิบห้า หนึ่ง คูณแปด ได้แปด อ่ะ เท่ากันเลย ตัวนี้กับตัวนี้ เขียนเป็นเศษเกินได้ ห้า เศษห้า ส่วนแปด ต่อไปให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลคูณข้อ หนึ่ง ถึงข้อ หก ลงสมุดและทำแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งสอง ค่ะ หาผลคูณของข้อ หนึ่ง ห้า เศษสองส่วนห้า คูณกับเศษยี่สิบห้าส่วนสิบสอง และ สอง เศษยี่สิบห้าส่วนสิบสอง คูณห้า เศษสองส่วนห้า โจทย์ทั้งสองนี้มีข้อแตกต่างอย่างไร ก็คือมีการสลับที่กันระหว่างเศษส่วนสองจำนวน ตัวนี้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะคะ ตอนแรกอันนี้อยู่ข้างหน้า อันนี้มาอยู่ข้างหลัง อันนี้อยู่ข้างหลัง อันนี้มาอยู่ข้างหน้า อ่ะ เราจะสามารถหาผลคูณได้อย่างไร ข้อหนึ่ง ห้า เศษสองส่วนห้า คูณยี่สิบห้าส่วนสิบสอง ห้า เศษสองส่วนห้า ทำเป็นเศษเกิน ห้าคูณ โดยการนำตัวส่วนคูณจำนวนนับ บวกเศษ ห้าคูณห้า ได้ยี่สิบห้า บวกอีกสอง เป็นยี่สิบเจ็ด ตัวส่วนคงเดิมก็คือห้า จะได้เศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้า คูณยี่สิบห้าส่วนสิบสอง การคูณเศษส่วนนำตัวเศษคูณกันตัวส่วนคูณกัน ได้ยี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบห้าส่วนห้าคูณสิบสอง อ่ะ สังเกตเห็นว่า ห้า กับ ยี่สิบห้า สามารถนำห้ามาหารได้ ห้า หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบห้า สังเกตเห็นว่า ยี่สิบเจ็ด กับ สิบสอง สามารถนำสามมาหารได้ สาม สี่ สิบสอง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ด้านบนเหลือ เก้า คูณห้า ได้ สี่สิบห้า ด้านล่าง หนึ่ง คูณสี่ ได้ สี่ เป็นเศษเกินต้องเขียนเป็นจะเป็นเศษเกินต้องเขียนเป็นจำนวนคละ สี่สิบห้า หารสี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เหลือเศษหนึ่ง เขียนเป็นเศษเกินได้ เอ็ด เศษหนึ่งส่วนสี่ ได้ สิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนสี่ ข้อสอง เศษยี่สิบห้าส่วนสิบสอง คูณห้า เศษสองส่วนห้า ยี่สิบห้าส่วนสิบสอง ห้า เศษสองส่วนห้า เขียนเป็นเศษเกินได้เท่ากับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้า การคูณเศษส่วนให้นำตัวเศษคูณกันตัวส่วนคูณกันจะได้ ยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบเจ็ด ส่วน สิบสอง คูณ ห้า อ่ะ นำมาสังเกต ห้า กับ ยี่สิบห้า สามารถนำ ห้า มาหารได้ทั้งเศษและส่วน ห้า หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบห้า สิบสอง และ ยี่สิบเจ็ด สามารถนำ สาม มาหารได้ทั้งเศษและส่วน สาม สี่ สิบสอง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ด้านบนเหลือ ห้า คูณ เก้า เท่ากับ สี่สิบห้า ด้านล่างเหลือ สี่ คูณ หนึ่ง ได้ สี่ อ่ะ ได้เท่ากัน เศษเกินเขียนเป็นจำนวนคละได้ สิบเอ็ด เศษ หนึ่ง ส่วน สี่ ผลคูณของ ห้า เศษ สอง ส่วน ห้า คูณเศษ ยี่สิบห้า ส่วน สิบสอง และเศษ ยี่สิบห้า ส่วน สิบสอง คูณ ห้า เศษ สอง ส่วน ห้า เท่ากันหรือไม่ คำตอบคือเท่ากัน จากการหาผลคูณทั้งสองข้อ พบข้อสังเกตอะไรบ้าง อ่ะ ก็นักเรียนก็จะพบว่าการคูณเศษส่วน ถ้ามีการสลับที่ระหว่างเศษส่วนสองจำนวน ผลคูณก็จะยังคงเท่ากัน